เรียกว่าวันนี้นี่มาอยู่กับโปรบอสนะครับถ้า
สวัสดีครับ
เราอยู่ด้วยกัน ความมันต้องเกิดแน่
ถูกต้องฮะ
วันนี้มานี่คืออยู่กันที่สนามเรียกว่าสนามสวยนะครับที่คราวที่แล้วนี่เคยมาสัมภาษณ์คุณอาประวิทย์นะครับที่ กัซซันขุนตาลจังหวัด
ลำพูนครับผม
อยู่จังหวัดลำพูนเพราะว่ายังจำไม่ได้ยังถือว่าไม่อ้อง
ไม่เอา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 
ต้องยอมรับว่านี่ขับรถมาไกลมากนะครับเพื่อมาถ่ายเทปนี้เลย
ก็พี่พาโทรบอกกับบอสต้องมาเล่นหลุมนี้เนี่ยผมก็เลยต้องรีบมาเลยพี่พา
เอาเป็นว่าถูกต้องแล้วไม่มาไม่ได้ หลุมสวยครับเพราะคราวที่แล้วนี่พามาเล่นกับคุณอาเป็นหลุม C C4
ครับ C4 ครับผม
คอร์ส C ของสนามกัซซันขุนตาลนะครับเป็นหลุมพา3ที่ ไม่ยาวแต่มีเสน่ห์ตี on มันเรื่องเขาเรียกว่าอะไรเรื่องธรรมชาติ
ธรรมชาตินะธรรมดา
ใครก็ตีได้ธรรมดาแต่ถ้าไม่ on แล้วพลาดมาตกบังเกอร์ทางด้านหลัง ของหลุมนี้
ก็ยากเช่นกันครับ
อันนี้น่าสนใจ
เพราะว่าทุกคนเขาก็จะกลัวว่าลูกเนี่ยจะหล่นลงไปข้างล่างเขาก็ต้องเผื่อเหล็กแล้ว
ครับ
เลยขึ้นมา
มีโอกาสตกทรายหลัง
มีโอกาส ตกทรายหลังสูงมากครับ
ครับ แล้วยังไงต่อดีฮะ
และยังไงต่อดีวันนี้เรามา challenge กันหน่อยไหมครับ
มาถึงนี่แล้วก็ต้องเอากันสักหน่อย แต่ challenge อย่างเดียวไม่ได้มันต้องมีบทลงโทษด้วย มาถึงนี่แล้ว
เราอยากไปสะพานชมพูใช่ไหม
อยากไปครับ
ไม่ใช่สิสะพานอะไรครับ
สะพานขาวทาชมพู
ทาชมพู
<laughs> อ่ะครับไปว่า เดี๋ยวใครแพ้จะกลิ้งลงไปถึงสะพานขาวทาชมพู
<laughs> ดีนะผมใส่เสื้อดำมา
โหดไปไหม ไม่ต้องถึงขนาดนั้นครับเดี๋ยวเอาเป็นว่าใครเอาอย่างนี้ดีกว่าระเบิดใกล้กว่ากันเป็นผู้ชนะคนที่ไกลกว่า
<laughs> ครับ
ต้องวิ่งไปที่สะพานขาว
โอเคครับจัดไปครับ
จากตรงนี้ไปถึงสะพานขาวน่าจะประมาณใช้เวลาประมาณสัก2 วัน จากตรงนี้ไปนะ สู้ฮะ
สู้ครับผมสู้โปรพาแน่นอน
โอเคครับเดี๋ยวแล้ว
แต่ผมมีอยากให้โปรพาแนะนำว่าโปรพาจะใช้เทคนิคไหนด้วยผมจะได้รู้ว่าโปรพามีทริคอะไร แอบแฝงอยู่บ้าง
พูดแล้วขนลุกเลยเนี่ยยังไม่ทันระเบิดเลยขนลุกแล้ว
ครับเชิญเลยครับโปรพา
เดี๋ยวผมจะลงไปในทรายแล้วผมจะเอามือโยนมาก็จะใกล้แล้ว
อุ้ยอันนั้น hand weight ใช่ไหมครับ
เทคนิคพี่ว่าของพี่นะพยายามยืนให้ค่อนข้างนิ่งแล้วให้ตัวไปตามแนว slope อ่ะก็คือเปิดหน้าไม้ปกตินี่แหละพี่เป็นคนเปิดเยอะอยู่แล้ว คือตกให้นุ่มอ่ะขอให้เข้ากรีนไว้ก่อน
โอเคครับ โอ้โห เฮ้ยโปรนะครับไม่ใช่หวัดจะได้ติดกันง่ายๆโอ้โห ธรรมดาที่ไหน
อย่างน้อยได้พัดทีหนึ่ง
โอ้โห
อ่ะตาคุณน้องแล้ว
ผมเหรอไม่มีกติกาให้ผมใช่ไหมอะไรก็ได้ใช่ไหม
ใช่ฮะ อะไรก็ได้เลย
อะไรก็ได้ครับ เชิญครับขอพัตเตอร์หน่อยครับผม
อันแน่ เฮ้ย
เป็นเทคนิคที่ดีนะผมว่า
โอ้โหอันนี้น่าสนใจอันนี้น่าสนใจ
เพราะว่าหนึ่งถ้า
นี่แค่คุณประกาศเล่นนี่ผมยังขนลุกสู้เลยนะเนี่ย
ขอบคุณครับ ถ้าสมมุติเราใช้เวชบางคนอาจจะระเบิดทรายไม่แม่นถูกไหมครับบางคนอาจจะกลัวลูกจะวิ่ง หรือว่าทะลุออกไปด้านหลังแล้วลงไปตีใหม่เนี่ยมันก็จะเหนื่อยและลำบากเราเล่นที่ง่ายที่สุดแล้วพัดลงไปมีโอกาสมี chance ได้เล่นมากกว่า
เฮ้ยผมไม่ได้คิดถึงตรงนี้เลยเนี่ย
ไหนถ้าคุณบอกว่าคุณระเบิดทรายคือการใช้เวชตีแต่ผมจะระเบิดทรายด้วยพัตเตอร์นะฮะ
ไอ้ยะเอาเลยครับน่าสนใจฮะน่าสนใจฮะช็อตนี้ฮะ
ขอโชว์หน่อย โอเคผมจะกะระยะทางโดยประมาณก่อนจากเนี้ยถึงธงอยู่ประมาณสัก15 หลา เพื่อ ถัดตรงนี้หน่อยหญ้ายาวนิดนึงเพราะว่าจริงๆพอหญ้ายาวจริงแต่สิ่งที่เกิดขึ้นคือ มันจะช่วยเบรกลูกเราด้วยเช่นกัน เบรกลูกบวก slope ลงเหมือนเราพัตต์ได้ปกติเลย15 หลาก็ประมาณสัก45 ฟุต ก็กะระยะทางประมาณ45 ฟุตในการพัตต์ลูกนี้ครับ
โอ้โห
มาลองดู
เฮ้ย
ทางเลือกที่ดีไหมโปรพา
โอ้โห
<laughs> มีคนวิ่งไปสะพานสีชมพูแล้ว
ไอ้ยะ
<laughs>
ต้องยอมครับลูกนี้ต้องยอม
ครับ
นี่ถือว่าเรียกว่าเป็นไอเดียหนึ่งที่เลือกใช้ได้
ครับผม
โอ้โหอาจารย์ลูกนี้ไม่ธรรมดาเลยฮะเป็นหนึ่งลูกที่เรียกว่า เอาเป็นว่าเป็นโอท็อปดีกว่า
ฮะ
ดูจากระยะ ถือว่าใกล้เคียงเราไม่ทำร้ายกัน
เราไม่ทำร้ายกันพอๆกัน
จริงๆไม่ใช่ทำร้ายหรอกจริงๆผมน่าจะดูไกลกว่าด้วยแต่ว่าออกตัวก่อนเลยว่า <laughs> ไม่ทำร้ายกัน <laughs> ถือว่าเป็นหนึ่งช็อตที่จะออกเขาเรียกว่ารูปแบบไหนก็ได้ ใครชอบเวจใครซ้อมอะไรตรงไหนมาก็เอาที่ถนัด
ที่ถนัดครับผม
เพราะหนึ่งอย่างเนี่ยเอาจริงยอมรับว่าถ้าเมื่อกี้นี่ถ้าไม่เห็นโปรบอสเล่นนี่ ถือว่าไม่เกิดไอเดียเลยนะเรื่องของพัตเตอร์อันนี้ถือว่าน่าสนใจคือใครมาที่นี่ดีกว่า
ครับผม
มีโอกาสลองมาเล่นอย่างไม่ว่าจะเป็นสไตล์โปรบอสหรือเล่นสไตล์พา
ครับผม
จากตำแหน่งตรงนี้ที่กัซซันขุนตาลคอร์ส 4C นะครับหลุมสวย2หลุมพาสามที่เรียกว่าหลุมหนึ่งตีลงเขาหลุมนี้ตีขึ้นเขา
ครับผม
บรรยากาศดีมากครับ
อยากให้มาลองกันครับที่กัซซันขุนตาลครับ